การปฏิบัติธรรมอย่างยอดมันมีสามประการคือศีลหนึ่งสมาธิหนึ่งปัญญาหนึ่ง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เราจะ มีเครื่องอุปกรณ์รักษาทั้งหลายเหล่านี้ เราทุกคนนั่งอยู่ในที่นี่มีแล้วมีกายหนึ่งมีวาจาหนึ่ง มีใจหนึ่งพร้อมแล้วสมควรที่จะต้องปฏิบัติธรรมะได้แล้ว การปฏิบัติรวมยอดจะมีสองประการหนึ่งเรียกว่าศีลธรรมสองเรียกว่าธรรมะล้วน คือการปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์อันแท้จริงการปฏิบัติธรรมะคือให้พร้อมด้วยการทางกายและทางวาจาและทางใจนี่เองไม่ใช่อื่นไกล เราทั้งหลายนั้นมีความเป็นทุกข์เพราะใจขาดอาหารขาดอาหารทางใจ ใจเราขาดอาหารที่ ดีแต่ว่าอาหารร่างกายของเรามันพอสมควรแล้วทุกคน เหลืออาหารทางใจคืออาหารทางจิต ที่มาปฏิบัตินี้เราพร้อมที่จะให้อาหารทางจิตให้จิตเรามันอ้วน คือจิตไม่มีอาหารจิตเรานั้น ก็หมายความว่าปล่อยจิตไปตามอารมณ์ อารมณ์เป็นอย่างไรก็ปล่อยจิตไปตามอารมณ์อย่างนั้นผลที่สุดแล้วก็อารมณ์นั้นก็ดึงเราไปสู่ความทุกข์ เราทั้งหลายไม่มีปัญญาคือมันปราศจากอาหารนั้น เห็นความสุข ก็ตะครุบเอาเห็นความทุกข์ก็ไปตะครุบเอา ว่าเห็นสุขเป็นอย่างหนึ่งเห็นทุกข์มันเป็นอย่างหนึ่งไม่รู้จักแก้ไข ในส่วนตัวของเรา ใครเคยได้รับความสุขทางใจไหม ไอ้ความสุขอยู่นานไหม ไอ้ความสุขนั้นมันจริงไหม ถ้าความสุขมันจริงทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อย่างอื่นมีแล้วพร้อมทุกอย่าง แต่ว่าสิ่งปัญญาที่จะให้รู้จักทุกข์รู้จักเหตุให้ทุกข์เกิด รู้จักความหลับทุกข์รู้จักข้อปฏิบัติให้ทั่วความหลับทุกข์นี้ไม่มีหรือน้อยเกินไป เคยมีทุกข์ไหมเคยมีสุขไหม สุขทุกข์ อะไรมีราคามากกว่ากันรู้ไหมเคยพิจารณาไหม เข้าใจอย่างนั้น ถ้าสุขมันจริง ถ้าสุขมันเป็นของแน่นอน มันคงไม่แปรปรวนไปเป็นอย่างอื่น ถ้าความทุกข์มันแน่นอน มันก็ไม่แปรปรวนเป็นอย่างอื่น สองอย่างนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าที่ผู้รู้ทั้งหลายให้รู้จักธรรมะสิ่งที่เราตั้งใจปฏิบัติอยู่ปัจจุบันนี้ก็เพื่อระงับความสุขความทุกข์เรียกว่าความสงบความสุขนั้นยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริงความทุกข์ยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริง ความสงบนั้นสงบจากสุข สงบจากทุกข์นั่นเอง โยมทั้งหลายถ้ารู้จัก น้ำตาจะไม่ได้ไหลอีกต่อไปแล้วถึงความสงบอย่างนั้นคือธรรมะ